รู้จัก A-Brick กันนะคะ จากความเชี่ยวชาญของ AYOTHAYA สู่อิฐตกแต่ง รูปแบบใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับอิฐ A-Brick กันนะคะ A-Brick คืออิฐตกแต่งรูปแบบใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในวงการออกแบบและก่อสร้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโทนสีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็ สีเทาดำค่ะ AYOTHAYA เรามีประสบการณ์ยาวนานในการผลิตอิฐดินเผา กระเบื้องดินเผา และบล็อกช่องลมซีเมนต์ค่ะ เราจึงนำความเชี่ยวชาญเหล่านี้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดค่ะ สิ่งที่พิเศษของ A-Brick คือการผลิตด้วย cool process ซึ่งไม่ต้องผ่านการเผาไหม้ค่ะ ช่วยลดกระบวนการเผาไหม้ในสภาวะโลกปัจจุบันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ A-Brick ผลิตจากวัสดุหลักคือเถ้าลอยจากการเผาอิฐ ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากกระบวนการผลิตอิฐและกระเบื้องดินเผา ผสมกับซีเมนต์และแร่แบล็กสโตนทำให้ได้สีที่เป็นธรรมชาติสวยงาม เรายังใช้เทคนิคการปั้นอิฐด้วยมือทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ A-Brick มีให้เลือกทั้งแบบก้อนสำหรับก่อโชว์และปูพื้น และแบบแผ่นบางสำหรับติดผนัง ช่วยให้สถาปนิกและดีไซเนอร์ สามารถสร้างสรรค์งานได้หลากหลายรูปแบบค่ะ เมื่อนำ A-Brick ไปใช้ในการตกแต่งอาคาร จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ทันสมัย เรียบหรู และมีความเป็นธรรมชาติ เหมาะกับงานออกแบบสไตล์โมเดิร์นและลอฟต์ค่ะ นอกจากความสวยงามแล้ว A-Brick ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำวัสดุเหลือใช้มาแปรรูป และลดกระบวนการที่ใช้พลังงานสูงค่ะ หากคุณกำลังมองหาวัสดุตกแต่งที่มีเอกลักษณ์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม A-Brick คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณค่ะ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมของเราได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียของ AYOTHAYA กันนะคะ